เราทำธุรกิจมานาน
ครับผม
นะฮะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มีคนค่อนข้างรู้จักเยอะ ไม่ว่าอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์จังหวัดกระบี่จังหวัดนครเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็รู้จักเราเยอะเขาก็เห็นการเจริญเติบโตของเรามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่านักลงทุนในพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ที่ให้ความเชื่อมั่น กับเรามาตลอดเพราะเห็นการเจริญเติบโตมาแบบขึ้นกระได เป็น step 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 มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผู้นักลงทุนทั้งหลายที่ว่าอยู่ในพื้นที่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ไปทั่วประเทศไทย นะครับว่าสินค้าเราหรือว่ารถเราหรือว่าทางด้านขนส่งเราเนี่ยก็ไปทั่วประเทศ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีคนรู้จัก แล้วก็เห็นเราทำธุรกิจมาต่อเนื่อง
ครับผม
ก็คงมองเห็นความอะไรความชำนาญ อะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่าเราก็มีความชำนาญด้านพวกนี้พอสมควร แล้วก็มีการต่อยอดมาเรื่อยๆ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 เนี่ยจนทำให้ผมคิดว่า มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่ ที่เราเราทำมาแล้วลูกค้าเกิดความเชื่อถือและมั่นใจเรา อะไรอย่างนี้นะก็เลยทำให้คิดว่าหุ้นเราก็เลยมีเสถียรภาพนิดนึงก็ต้องขออนุญาตขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะฮะ
อืม ครับผม
ที่ให้ความวางใจแล้วก็เชื่อถือเรามาตลอดนะครับเราก็คิดว่าเราก็จะเน้นเรื่องการทำธุรกิจและเรื่องการบริหารให้มันดีที่สุด เพื่อเอ่อได้ผลตอบแทนให้กับนักลงทุน เป็นเป็นที่พอใจนะครับอันนี้เป็น เป็นความรู้สึกแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นคำมั่นสัญญาอย่างหนึ่งที่เรามีความตั้งใจอย่างแน่วแน่แล้วก็มีความตั้งใจว่าเราจะทำธุรกิจตัวนี้เนี่ยไปเรื่อยๆแล้วก็ตกทอดไปถึงลูกหลาน เพราะว่าลูกหลานเราเนี่ยก็
ครับผม
มีการอะไรคุ้นเคยฝึกมาตั้งแต่เด็ก
อืม
โดยที่ว่าตั้งแต่เล็กๆเราก็พาเข้าสวนพาเข้าโรงงานพาเข้าท่าเรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะพาลงเรือแล้วก็คิดว่าเราก็จะเอาธุรกิจเหล่านี้เนี่ยเพื่อตกทอดและส่งต่อให้กับลูกหลานเพื่อไปต่อยอดต่อไปในอนาคต
ครับผมเรียกว่าคุณประกิตก็มีการวางโรดแมพในการส่งต่อให้กับรุ่นลูกแล้วนะขึ้นมาเป็นผู้บริหารถือว่าโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้วจุดนี้ฮะ
ครับ ครับครับก็ตอนนี้ทุกคนก็เอามาใกล้ตัว
ครับผม
นะครับแล้วก็สร้างสมประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์ที่ผมผ่านมา สี่ถึงห้าสิบ ปี เจออะไรมาเยอะแยะนะครับแล้วก็เห็นการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มมาตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็พยายาม ส่งต่อแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ที่เรามีอยู่ตลอดระยะสี่สิบ ปีให้กับลูกหลาน
อืม
นะครับแล้วก็ลูกก็มีความรู้หรือว่ามีความคิดวิธีการใหม่ๆเพื่อจะไปนำไปต่อยอดต่อเพื่อให้ธุรกิจมันเจริญเติบโตต่อไปในอนาคตครับอันนี้เป็นความมุ่งมั่นนะครับและเป็นความตั้งใจที่ผม
ครับผม ครับผม
จะจะทำนะครับ เอาประสบการณ์มาส่งต่อส่งต่อส่งต่อแล้วก็ถ่ายทอดแล้วก็เพราะว่าเราเจออะไรมาเยอะนะครับแล้วก็เห็นการเจริญเติบโตของน้ำมันปาล์มมาเยอะพอสมควร
นั่นเรียกว่าเราอยู่กับอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มมาอย่างยาวนานจนถึงว่าวันนี้เองน้ำมันปาล์มจะเข้าไปอยู่ตัวเป็นส่วนหนึ่งของน้ำมันเครื่องบินแล้ว
ครับ
นะฮะ
ครับ
ช่วยอัปเดตฮะตรงจุดนี้ว่าเอ๊ะมันเป็นน้ำมันเครื่องบินยังไงอะไรยังไงฮะตรงจุดนี้ฮะ
คืออย่างนี้นะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมโลก นะครับแล้วก็ตัวน้ำมันปาล์มเนี่ยมันเป็น bio-based ซึ่งเป็น bio แล้วทำให้ลดมลภาวะ เหมือนกับเช่นถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำมันฟอสซิลล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่รถมันมันเอาไปใช้แล้วปรากฏว่าออกไปทางถ้อยเสียเนี่ยมันจะให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแต่ถ้าเกิดเราเอาน้ำมันปาล์มที่ใส่เข้าไปในน้ำมันดีเซล ใส่ไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะลดไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่เติมน้ำมันไบโอ ที่เป็นน้ำมันปาล์มนะฮะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปเนี่ยมันจะลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย ตัวของปาล์มเนี่ยที่ผมมีความมั่นใจว่ามันจะต้องเติบโตต่อไปเรื่อยๆเนี่ยผมบอกว่าปาล์มนี่มันเป็นพืชเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นพืชมหัศจรรย์และปาล์มคือทองคำนะครับเพราะว่าเป็นพืชเศรษฐกิจเศรษฐกิจอย่างไรเพราะว่ามันทำให้เศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยขณะนี้เนี่ยปีนึงมีการส่งออกเป็นล้านล้านตันเงินที่นำเงินตราต่างประเทศเข้ามาในประเทศเนี่ยปีนึงเป็นหมื่นหมื่นล้าน
ครับผม อืม
นะครับปีหนึ่งเนี่ยขณะนี้เนี่ยปีหนึ่งนำเข้ามาจากต่างประเทศประมาณ สามหมื่น กว่าล้านนะฮะ แล้วทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มประมาณแสนกว่าล้าน แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นไบโอดีเซล ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบริโภคประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็ส่งออกส่งออกก็เงินตราต่างประเทศนำเงินตราต่างประเทศเข้ามาแล้วเราเป็นผู้ส่งออกที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ
อืม
ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ส่งออกเราเป็นผู้ส่งออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ส่งออก นะครับและทีนี้เนี่ยเท่ากับว่าเงินตราต่างประเทศมันก็ไหลเข้า
ครับผม
ประมาณปีหนึ่งช่วงนี้เนี่ยก็ประมาณอยู่ที่ราคานะฮะปีประมาณ ช่วงนี้เนี่ยปีหกเจ็ดที่ผ่านมาก็ประมาณประมาณ แปด สาม ยี่สิบสองหมื่นกว่าล้าน
อืม
นะครับที่เงินตราต่างประเทศเข้ามาส่วนเราเนี่ยเป็นผู้ส่งออกประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็นำเข้ามาประมาณหมื่นล้าน นะครับที่เงินตราต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยปาล์มเนี่ยมันก็จะเป็นพืช ที่ต่อไปเนี่ยมันก็จะเจริญเติบโตต่อไปเรื่อยเพราะกลายเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยน้ำมันเครื่องบินนี่ไม่ใช่มาแย่งไอ้บริโภคนะครับหรือว่าไม่ได้ไปแย่งไอ้ส่วนของตัวที่เราส่งออกแต่น้ำมันเครื่องบินเนี่ยมาจากน้ำมันที่บ่อน้ำเสีย เป็นบ่อน้ำเสียที่มันลอยๆ
ครับผม
นะครับกับส่วนหนึ่งเป็นน้ำมันที่ใช้แล้ว
โอ้
นะเป็นน้ำมันใช้แล้วเช่นสมมติว่าเราเอาไปทอดไข่ทอดกล้วยทอดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทอดแล้วมันเก่า
ครับ
แล้วเห็นแล้วมันดำๆเราจะไปเอาตัวนั้นกลับมานะครับเราไปซื้อกลับมาหรือเราเอาของใหม่ไปแลกของเก่าเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้แต่ บริโภคน้ำมันใหม่ๆแล้วก็เอาน้ำมันตัวที่ทอดแล้วพอดำสักนิดเราจะซื้อกลับ
อืม
โดยไปแลกมาโดยเอาใหม่แลกเก่าหรือว่าไม่ก็ซื้อมาซื้อมาเสร็จเนี่ยเพราะงั้นปกติพวกนี้เนี่ยเขาจะเอาไปทิ้งใส่พื้นดินบ้างใส่อะไรบ้างเราจะเอากลับมาหมด
ครับผม
กลับมาเสร็จแล้วตัวนี้เนี่ยก็จะ หนึ่งคือส่งออกได้
ครับผม
ไม่ว่าญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกนี้ ซื้อหมด แต่ส่วนหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยก็มีบริษัทในประเทศไทยซึ่งเป็นเมเจอร์ออยล์กำลังสร้างโรงงานซึ่งจะเสร็จเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารวบรวมเสร็จเนี่ยตรงไหนได้ราคาดีกว่าเราก็ส่งออกเราไปขายราคานั้นต่างประเทศราคาดีกว่าเราส่งออกต่างประเทศในประเทศดีกว่าเราขายในประเทศแต่น้ำมันตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำมันเครื่องบินผสมในน้ำมันเครื่องบินเป็น
อืม ครับ
jet oil
อ๋อ
ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยเขาใช้เป็นว่าเป็น แซฟ ก็คือ Sustainable Aviation Fuel ก็คือไปผ่านกรรมวิธีในการผลิต จากหอกลั่นแล้วก็ออกมาเป็นเขาว่าเป็นอะไรเป็นเป็น distill อะ เป็นเป็นกลั่นนะฮะแล้วก็ออกมาก็ผสมในน้ำมันเครื่องบินแล้วก็น้ำมันเครื่องบินต่อไปที่บินเข้าในประเทศไทยจะต้องเติมตัวนี้ สองเปอร์เซ็นต์
อ๋อเป็นข้อกำหนดใช่ไหมฮะ
นะครับ เป็นข้อกำหนดเป็นข้อกำหนดของเอ่อ aviation ก็คือไอ้พวกการบินระหว่างประเทศซึ่งจะต้องผสม สองเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยไอ้พวกบ่อน้ำเสียพวกอะไรพวกนี้เก็บหมด น้ำมันทอดน้ำมันอะไรพวกนี้ซึ่งน้ำมันที่ใช้แล้วเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยผมทำมานานแล้ว
อืม
แต่ผมไปทำเป็นไบโอดีเซลเติมในน้ำมันรถยนต์นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่าต่อไปอีก
อืม
กลายเป็นน้ำมันเครื่องบินมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นอีก
คือ value added จะมากขึ้นพูดง่ายๆครับผมเราจะได้เริ่มเห็นเมื่อไหร่ฮะในจุดนี้ฮะ
มากขึ้นมากขึ้น ครับมากขึ้น ตัวนี้เราเป็นผู้รวบรวมแต่เราไม่ได้เป็นผู้ผลิต
ครับผม
ใช่ไหมเรารวบรวมรวบรวมเสร็จถ้าเกิดว่าต่างประเทศราคาดีกว่าเราขายต่างประเทศในประเทศราคาดีกว่าเราขายในประเทศ ใช่ไหมแล้วก็นี่เราก็ร่วมกับหน่วยงานของรัฐเช่นอำเภออบตอบจ ไปตั้งแล้วก็เดือนหนึ่งก็นัดครั้งหนึ่งเป็นจุดรับแลก ก็มีชาวบ้านมาแลกเต็มหมดแล้วทุกคน
ครับผม
happy
อืม
นะครับก็เอาน้ำมันเก่าเนี่ยใส่ขวดใส่ขวดแล้วก็มาแลกสองขวดมาแลกหนึ่งขวดใหม่
ครับผม
อะไรประมาณอย่างนี้
ตอนนี้เราเริ่มเลยใช่ไหมฮะ
เริ่มมานานแล้วครับเริ่มมานานแล้วเริ่มมานานแล้วซึ่งแต่เดิมตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นน้ำมันเครื่องบินเราก็ทำเป็นน้ำมันไบโอ
อ๋อนานแล้ว อืม ครับผม
นะครับซึ่งซึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็ทำให้หนึ่งลดมลภาวะ นะฮะแล้วก็น้ำมันเก่าน้ำมันที่ทอดแล้วเนี่ยพอดำปั๊บเนี่ย เอามาแลกได้ทันทีเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้นทุนของผู้ประกอบการก็จะลดลงแทนที่ว่าทอดแล้วพอดำแล้วเอาไปทิ้งแต่ตอนนี้ไม่ทอดแล้วดำเอามาแลกสองแลกหนึ่งสมมติว่าขวดหนึ่งเนี่ยของใหม่ห้าสิบบาทของเก่าคุณเอาสองขวดมาแลกหนึ่งขวดเท่ากับมูลค่าของเก่าคุณมียี่สิบห้าบาท
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณใช้แค่ครึ่งราคา
ครับผม
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยชาวบ้านชอบมาก
อืม
นะครับชาวบ้านชอบ ชอบชอบแล้วก็ให้ความให้แค่ว่าให้ความสนใจเยอะ
ครับผม
ไม่ว่าหน่วยงานราชการอำเภอนบจอบตที่ตั้งถังตั้งอะไรแล้วเดือนนึงก็เราก็ไปเก็บทีนึงเดือนไปเก็บครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะฮะชาวบ้านดีใจ นะครับเขาบอกว่าก็ไม่ต้องทิ้ง
ปีนี้ที่บอกตั้งเป้ารายได้เราจะแตะถึง สามหมื่น ล้านบาทนะเทียบกับปี หกเจ็ด เนี่ยนะฮะทีนี้เรามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนและอะไรเป็นเรือธงจะทำให้รายได้เราไปถึง สามหมื่น ล้านบาทฮะตรงนี้
คือหนึ่งนะฮะ <coughs> ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านไบโอดีเซล หรือว่าเป็นด้านส่งออก หรือว่าเป็นด้านที่ท่าเรือใช่ไหมเพราะว่าของเราครบ loop ครบวงจร เพราะฉะนั้นรายได้ของเราเนี่ยมีแต่จะเพิ่มขึ้น เพราะสาเหตุหนึ่งเรื่องการบริหารจัดการเราดีขึ้น
ครับผม
นะครับ แล้วก็ volume เราเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย price per unit ก็จะลดลง cost per unit ทั้งหมดก็จะลดลง เพราะฉะนั้นก็จะเห็นแบบกำไรเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน
อืม
นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบการจัดการ เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าตลาดเนี่ยเรามีการแต่งตัวและมีการปรับโครงสร้างปรับอะไรทั้งหมด ก็เสียค่าใช้จ่ายไปเยอะพอสมควร
ครับผม
นะครับ เสียค่าใช้จ่ายไปเยอะพอสมควร แต่ตอนนี้เนี่ยทั้งระบบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้เนี่ยเรานิ่งละ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ ลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้
อืม
นะครับ ลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ ทีนี้เนี่ยถามว่าเพิ่มรายได้เราก็เพิ่มผลิตภัณฑ์มากขึ้น
ครับผม
นะฮะ แล้วก็ เช่นสมมติว่าตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์หรือว่าตอนนี้เนี่ยบุคลากรเราก็มีจำนวนที่ว่าเพิ่มมากขึ้นในแต่ละแผนกแต่ละแผนก เราก็เริ่มซื้อผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่เกี่ยวกับผลผลิตของปาล์ม ไม่ว่าจะเป็นกะลาปาล์มใยปาล์ม
อืม
น้ำมันใช้แล้ว แล้วก็ตัวน้ำมันเม็ดใน ซึ่งเม็ดในเนี่ยน้ำมันเม็ดในเนี่ยที่เราเรียกว่า ซี พี เค โอ นะ
ครับผม
ก็คือเอ่อ Crude Palm Kernel Oil เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเราส่งไปวัตถุดิบ ให้กับทางมาเลเซีย เอาไป ผลิตเป็น เอ่อ อาร์ บี ดี Olein ก็คือเอาไปผ่านขั้นตอนการ refine แต่หลังสุดเนี่ยเราได้พันธมิตรเป็น strategy partner ซึ่งทางชิโนฟาร์ม ซึ่งเราสามารถเปิดเผยชื่อได้ว่าเป็นพันธมิตรเรา
อืม
นะฮะแล้วก็มาซื้อตัวนี้ที่เรา refine เลยก็คือ refine เป็นสำเร็จรูป แล้วก็ส่งไปให้เขา ซึ่งตัวชิโนฟาร์มปีหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้ประมาณแสนตัน
โอ้
ถึงมากกว่านั้น แต่เราอ่ะเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะจัดการให้เต็มที่เพราะว่าในประเทศไทยเราเนี่ย มีอยู่ประมาณสักสามสี่แสนตัน เราก็บอกว่าเราเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ เพราะฉะนั้นคุณต้องการเท่าไหร่คุณว่ามา
อืม
เราก็จะพยายามทำให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นผลผลิตหรือว่า Product เราเพิ่มมากขึ้น รายได้เราก็มากขึ้น
อืม
ผลประกอบการเราดีขึ้น ค่าใช้จ่ายเราลดลง รายได้เราเพิ่มขึ้น ผมก็คิดว่า หลายๆตัวที่เราทำแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเริ่มลดลงเห็นได้ชัด
ครับผม
นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เราก็เพิ่มขึ้น แล้วก็การที่ว่าเราต่อยอดเช่นจากวัตถุดิบกลายเป็น refine เราก็ได้ค่าการ refine ค่าการกลั่น
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น จี พี เราก็เพิ่มขึ้นเป็นต้นนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเรามั่นใจนะครับว่ารายได้เราเพิ่ม แล้วก็ จี พี เราก็เพิ่ม เพราะว่าค่าใช้จ่ายเราลดลง เรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการ
ครับผม
เพราะตอนนี้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันนิ่งหมดแล้ว
อืม
มีแต่จะลดลดลด นะครับ
ครับผม
อะไรอย่างนี้
เอ๊ะสามหมื่นล้านนี่ถ้าเป็นแบบในประเทศกับต่างประเทศนั้นเป็นสัดส่วนเป็นยังไงฮะ
ในประเทศก็ประมาณสักสองหมื่น
อืม
ใช่ไหมประมาณสักหกสิบ หกสิบ สี่สิบ อยู่ที่ว่าช่วงไหนผลผลิตมันเยอะ
ครับผม
ถ้าผลผลิตในประเทศมันเยอะส่งออกเยอะ ก็อาจจะจากสี่สิบก็อาจจะเป็นห้าสิบ
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในประเทศเราดีมานต้องการเยอะ ใช่ไหมครับก็ส่งออกน้อยก็อาจจะสัดส่วนเป็นหกสิบ สี่สิบหรือว่าเจ็ดสิบ สามสิบไอ้ตัวนี้อยู่ที่ผลผลิตกับความต้องการใช้ภายในประเทศ
ครับผม
นะครับเป็นอย่างนี้
เห็นเรามุ่งเน้นปีนี้เราจะไปเจาะไปลุยที่จีนแล้วก็อินเดีย
นะครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ที่ผ่านมาเราเคยไป survey ตลาดไปอะไรกันบ้างหรือยังครับ
survey ตลาดแล้วก็ไปทั่วๆนะก็ส่วนใหญ่ก็จะมีจีนอินเดีย
อืม
ที่ที่ที่ไอ้พวกน้ำมันปาล์มเนี่ยเป็นความนิยม คือเราผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พออินเดีย ถูกไหมครับเพราะเราเป็นแค่ชิ้นเดียวของอินเดียเพราะว่าอินเดียเนี่ยนำเข้าปีนึงสิบล้านตัน
ครับผม โอ้
แต่ในประเทศไทยเราเนี่ยผลิตแค่สามล้านตัน เพราะฉะนั้นในสามล้านตันเนี่ยเราจะต้องแบ่งเป็นบริโภคล้านหนึ่งแบ่งเป็น บี ร้อยประมาณแปดแสนถึงล้านหนึ่งเพราะฉะนั้นที่เราส่งออกมีแค่ล้านกว่าตันเองเพราะล้านกว่าตันเนี่ยสำหรับอินเดียเนี่ยแค่ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์เอง ที่อินเดียมาซื้อจากเราถูกไหมครับแล้วก็เราจะมีความได้เปรียบมาเลกับอินโด
อืม
ถ้าเราส่งไปอินเดีย เพราะเราไม่มีเรื่องกำแพงภาษี
ครับผม
ถูกไหมครับแต่ถ้ามาเลกับอินโดมีกำแพงภาษีกั้นอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราไปขายอินเดียเราจะได้เปรียบเพราะว่าเราได้ราคาที่ดีกว่า
อ๋อ
อะไรอย่างนี้แล้วอินเดียก็ซื้อได้ถูกกว่า อะไรอย่างนี้นะแล้วก็
ครับผม
คุณภาพของบ้านเราที่เราส่งออกเราคัดสรรที่ส่งออก ที่เราส่งออกเราก็คัด แล้วก็จัด จัดการบริหารจัดการเรื่องคุณภาพจนคุณภาพเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับของอินเดียและจีน นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยมีทั้งคลังมีทั้งเรือมีทั้งรถเพราะฉะนั้นเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยเราสามารถจัดการได้เรื่องคุณภาพเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยพวกนี้เราจะทำได้ค่อนข้างดี
อืม
นะครับเป็นอย่างนี้
ครับผมอยากให้คุณประกิตมีอะไรฝากไปถึงผู้ถือหุ้นของ พี ซี อี แล้วก็ นักลงทุนที่กำลังจะมองหาหุ้นที่แบบว่าฝากผีฝากใครได้อย่างเงี้ยครับ
ก็ก็อยากจะฝากถึงนักลงทุนนะนะว่าแบบที่เรียนตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าผมทำธุรกิจมาต่อเนื่อง สี่สิบ ปี แล้วก็เห็นการได้ทำให้มีการเจริญเติบโตของบริษัทเติบโตมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ผมเนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ยดูแลและบริหาร เรื่องของธุรกิจให้ดีที่สุดโดยอาศัยความชำนาญและอาศัยประสบการณ์ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลามากกว่า สี่สิบ ปีและในขณะนี้เนี่ยเราได้ทำควบคู่กับคนรุ่นใหม่ ซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยก็คือเป็นลูกนะครับมารับช่วงแล้วก็มีมืออาชีพมารับผิดชอบมากขึ้นเพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าเรายังโตต่อและยังสามารถทำกำไรได้แล้วก็สามารถ
อืม ครับ
ให้สิ่งดีๆแก่นักลงทุนได้ แล้วก็ปาล์มยังเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทย แล้วยังมีการเจริญเติบโตต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นด้านพื้นที่เรื่องการเพาะปลูก หรือไม่ว่าจะเป็นความต้องการของตลาดผมว่ามีความต้องการค่อนข้างสูง และพื้นที่ในประเทศไทยเราเนี่ยยังมีพื้นที่เพียงพอ ที่จะขยายพื้นที่ในการปลูกปาล์มได้มากขึ้น และปาล์มผมถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ ที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีกว่าพืชเศรษฐกิจด้านอื่น นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าบริษัทเราเนี่ยยังโตต่อ แล้วยังไปต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้นักลงทุนเชื่อมั่นเรา นะครับ ว่าเราในฐานะเป็นผู้บริหารที่มีความชำนาญมาตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี แล้วก็รุ่นต่อไปสามารถต่อยอดเพื่อทำให้รายได้หรือว่าทำให้ผลประกอบการของบริษัทดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับ